ที ซี Channel นะครับ โอ้ พายุฝนถล่มกกอกแล้วนะครับนี่ครับ มองไม่เห็นภูเขาเลยนะครับนี่ครับ มองไปด้านหลังนะครับ ไม่เห็นภูเขาเลยนะครับนี่ ขาวโพลนไปหมดเลยครับ ฝนตกนานแล้วนะครับ เนี่ย อืม นะครับ ตอนนี้ผม อยู่แถวร้านย่าหนิงนะครับ เนี่ยนี่ นู่นตรงลานองค์พญานาคนะครับ องค์ลานองค์พญานาคนะครับ มากับรถพี่อนุวัฒน์นะครับศูนย์หนึ่งนะครับเนี่ยครับ มาจากก้วนบุญนะครับ หนีฝนมาจากก้วนบุญครับ หนีฝนจากทางโน้นก็มาเจอฝนที่กกอกนะครับฝนตกอย่างแรงเลย สุดยอดจริงๆนะครับโอ้โห ฝนถล่ม พายุถล่มกกอกนะครับตอนนี้ พายุถล่มกกอก กัปตันก็กลับแล้วนะกัปตัน กัปตันอยู่ไม่ได้แล้วเพนแล้วกัปตันบอก
ที่นอนเล่นเยอะเลย
ครับ
มีมุงมีหมอนมีเปลด้วย
สำหรับใครที่มีสวนยางนะครับนี่ครับ สวนยางเนี่ยโอ้นี่ครับ ฝนหลังฝนตกแล้วต้องได้ไปตรวจสอบนะครับ ว่าต้นยางหักไหมนะครับ ยาหนิงเป็นคนพูดเองนะครับ อันนี้ยืมคำจากยาหนิงมานะครับ ยาหนิงก็นอนสบายใจอย่างนี้ครับหน่อยนี่ <laughs> สบายใจ
นอนสบายใจเพราะฝนตกเลยฝนตกแล้วก็มีแรงแล้วยางก็ไม่ตาย
สบายใจครับยาหนิง
ยางปะยางก็ไม่ตายเมื่อวานเมื่อก่อนสอง
เขียวชอุ่มเลยนะครับ
ถึงเลย สบายดี
ครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งเตือนให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ